ยา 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 เดี๋ยวมันผิดคนแล้ว ย่าโหนี่ไง เอ้ย ชิป เอื้อเอื้อเอื้อ เอื้อ ฮ่าฮ่าตายคนหนึ่งแล้ว อี แม่ อยากตายเหรอ ตายเลยย่าฮึบนี่ไง ฮึบ อี มา วนเรามาวนครับวนครับ วนเป็นไหม แกวนเป็นไหมวนเป็นใครบอกวนนะแก นี่ ฟัง จ้าฮึบนี่ไงเออนี่อึบ นี่ไงสองนี่ อึบ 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 อึบนี่นี่อึบอึบอึบ มีค่านี่ของฮีโร่อะ เจ้า ยิอ้า อ้า เออ ว้าย สงสัยต้องเจอท่านี้ต้องรู้จักกันได้แล้ว นี่นะสงสัยแกต้องเรียนรู้ท่านี้แล้วล่ะแกคิดทำอะไรนะ ยา อะไรเนี่ยโอ้ยจะไป โอ้ไม่ไหว โอ้ ยา ยา เวรแล้วไงช่วยไม่ได้โดดละ สายฟ้าฟาด ไอก็ดี ดูเสียงแป๊บ นี่แน่ นี่แน่ เอาไปกินอีกลูกไหม นี่แน่ ไง อร่อยไหมกินยาฟื้นฟูแบบ กินยาฟื้นฟู กินยาชาร์จพลัง กินด้วย ไป ปึ๊บ พร้อมสู้แล้วผมก็พร้อม ปึ๊บ ปึ๊บ นี่นะจะ เนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ย ปึ้งนี่ไงเจอท่านี้ อะไรหายไปไหนเนี่ย หาตัวจริงไม่เจอแน่ ฉันรู้ อะไรเงี้ย เยอะ โอเค นี่ไง เจ้าเออ อิบ นี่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 
เราได้ผู้ปกครองท่านพูดขอบคุณมากนะคะ
โดนเล่นแต่เกมอ่ะ ดูหนังสือนะคะ
นี่ โอ้ยเลือดสาด
E assim, galera,
ติดตามชมตอน3กันด้วยนะครับตอนที่3
Foi o youtuber e animador
ติดตามชมตอน3ด้วยนะครับ
O canal dele vai estar aqui na